ความหลังวุ่นวายนะเคซี่ล้างจานพี่นาทำกับข้าวบาเวียทำอะไร
นี่เอาขอปลาร้าอีกหน่อยพี่
ฮะ
ปลาร้าให้พอปลาร้าปลาร้าหมดปลาร้าให้พอ
คุณเอาทั้งขวดเลยบ่
ได้
ใส่น้ำปลาด้วย
โอ้ โอ
เอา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 น้ำปลาไว้
้ อะ
น้ำมาแล้วเราต้องรีบล้างถ้วย
จะเอาน้ำปลา น้ำน้ำมาแล้วเราต้องรีบล้างถ้วย อ่ะอ่ะช่วยกัน เอาน้ำปลาหรือเอาน้ำปลาร้า
น้ำปลาก็ได้
ปลาอะไรนะ
ปลาปลานี่แหละ
ไม่ใช่ปลาอะไร
ปลาปลาร้า
ไม่ใช่
ปลา
เสียงสองเสียงสอง
ปลาร้าค่ะ
เออ นั่นแหละ คุณติ๋วใช่ไหม
ใช่
สับสนอยู่นะคะก็จะมาใกล้ที่เคยที่นะค่ะทุกคน
เคซี่ใช่ไหม
ใช่
เออ ใช่ คุณติ๋วใช่ไหม
ยังไม่แน่ใจค่ะ
ยังไม่แน่ใจ
นี่นี่
เออเอาเอาเอาว้ายวางเขาหล่นว้าย
เป็นไรเห็นไหมเห็นพี่เคซี่อยู่ปะมาดูบาเบียตำส้มตำนะคะ
อุ้ ย เอาท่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 าโอ้
ใช่แน่นอนค่ะ
ใช่แน่นอนค่ะนะคะ
ไม่ใช่ได้ยังไงคะ
เอาโอ้โอ้ยเอาเอาเอาโอ้ยขอบคุณ หมดยัง หมดท่ายังไอ้ายมาดูลีลาของเชฟใหญ่เร็วโอ้โห
เริ่มมาเด้อ
โอ้ยโอ้ยปลาอะไรนะคะคุณ
ปลาร้าค่ะ
ปลาร้าค่ะ
รักค่ะ
ปลาเหนื่อยค่ะนะปลาเหนื่อยค่ะ
เอาปลาร้า
เออ
อายุสาม
อาโยสากโยสากพี่เพชรสั่ง
โอ้โห
เออ
หนักหนัก
เอามาร่วมเพลงหน่อยที่ไอ้ายมาเร็วโอ้ยไอ้ายมัน โอ้ยท่าเอาเอาค่ะเอาไอ้ายมาโยนขวดน้ำปลาให้หน่อย โอ้ยปังปังปังโอ้กินได้ก็กิน กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินฮะโอ้ยเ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 อาเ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 อาทางนู้นก็ตอบมั่งเอาเอา
ทำเหมือนโรยชีส เดี๋ยวๆนะคะ เดี๋ยวโชว์หุ่นนะคะเดี๋ยว
อ่ะเชฟใหญ่ชิม มาเชฟใหญ่ชิม อ่ะ เบียร์นู้นรอรับ เร็วเร็วเออไหวบ่
เชฟใหญ่รอรับแล้วนะคะทุกคน
เชฟรอแล้วเนี่ย
เชฟรอรับ
ไอเชฟได้ทำให้เชฟเป็นไอเชฟอยู่นะ
เออ
ก่อนละ
อ่ะชิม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 อ่ะไอชิมไอชิม
ลายเชฟนะ
เบาๆนะเบาๆนะ
เขาเล่าเขาเล่า
ข้าวท่าอ่ะไอ้ปลาอะไรนะ
ปลาเหนื่อยครับ
ปลาเหนื่อยครับ ปลาอะไรคะ
อ่า
ปลาร้าปลาร้าถันดอกแดกดอกแดกเลยสิ
นี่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 ได้แล้วเนี่ยเนี่ย
อ่ะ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 ดูลงคกดูลงคกอ่ะ
ดูเดี๋ยวมาเลยเดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวมาเร็ว
เดี๋ยวมาเร็ว
นี่วะนี่วะนี่วะ
เอาเนี่ยออกอันนี้ออกเอา
มามารับนะพี่นะ
อ่ะรับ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 หนึ่งสองว้า
โมเสียงโมเสียงโมเสียง
มาถึง มาเสียงมาเสียงอ่ะอ่าอ่า
โอ้โหสีสันน่ากินมาก
อ่ะป้อนผู้ติ๋วหวานหวานๆสักคำหนึ่งที่อ่ะ
อ่ะ
อ่ะชิมอ่ะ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 ให้ครูติ๋วชิมสักคำสิเร็วเร็วเร็ว
จ้า
เร็วเอ้ยพี่นกได้มีกระชุ่มกระชวยเนาะพี่นกเนาะเอออ่ะดันดันดันพี่นกดันดันเอาเชียร์เชียร์พี่นก บอกป้อนครูติ๋วหน่อยเออ
อ่าว่าไงคะ
แซ่บบ่
อร่อย
เอออร่อย
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ่ะอ่ะ ไม่ต้องให้คนนู้นชิมด้วยเบียร์
มาเดี๋ยวมาที่มา
นี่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 มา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 
แซ่บ อร่อยมากครับ
อ่ะ มาให้คุณติ๋วชิมนะคะสินะให้คุณติ๋วชิมนะมาให้คุณติ๋วอืม
อร่อย
เฮ้ยแซ่บนะแซ่บนะอ่ะ
รสนี่แหละ
เทเทปรมาจารย์เร็ว
อร่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
มาลองชิม
อร่อยแล้ว
ชิมแล้วล่ะ
จะกินเลยหิวมาก
เดี๋ยวที่มาเชฟ
อ่ะเชฟเชฟไทยอุดรชิมเร็วๆ ยังไม่แปดนาที อ่าช้อนมาช้อนมา
เชฟก็จะชิมแล้วนะครับวันนี้นะฮะ
อันนี้มาพี่เจ
แล้วก็วิจารณ์ด้วยนะเอา
เอาข้าวผลไม้
การตกแต่งเป็นเป็นไงบ้างเชฟ
ก็ไปแม่ไปแม่
มีตอนนี้ไม่ได้
ไปแม่ วันทุกที
เออ
ได้
แล้วอะไรอีก แล้วอะไรอีก อ่ะ แล้วอะไรอีก
เพราะว่ามันต้องมีสีแดง
อ่า
อันนี้สีแดงก็มีพอสมควร
น้อย
แต่ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดถือว่าโอเค
อ่า
เพราะว่า
เพราะว่าคุณลืมใส่มะขะถั่วฝักยาว
ใส่แล้วใส่แล้วไม่มีแค่นั้น
เพราะว่าอันนี้เชฟให้
อ๋อ
เพราะว่าเจ้าไม่มีคู่แข่งเจ้าเลยชนะ
โอ้ยอ่ารสชาติอ่ารสชาติ
ชิมชิม
อ่ะ
รสชาติ รสชาติรสชาติ
ต่อไปรสชาติเด้อ
อ่า ไม่เผ็ดมากครับก็กินได้เลย
เบาๆเด้อมันมาห่อน
อืม
คือเป่าลงยาเนี่ย
อืม
อืม
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยว
หวาน
หวานเค็ม อืมสามรสได้
อืม อืม
ท่านก็ชนะคะแนนเต็มสิบ
คนเดียว คนเดียว
ได้ได้ผู้เดียวเริ่มในรางวัล
อืมโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอพี่หนูนา
อืม แล้ว
นัดท้าพี่หนูนานะครับ ต้องเจอกันนะครับ พี่หนูนาเดี๋ยวเรามาประลองตำส้มตำกัน
เออวันนี้วันนี้เจอกัน
อืม
โอเค คลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ
ครับไม่รุนเด้อ
สวัสดีครับ
ไปไปมาทานข้าวกัน
ไปทานข้าวหิวมากเลย
อันนี้มาแล้ว
ครับสวัสดีคร
มาไปแล้ว ทานข้าวักัน
บกินข้าวกันนะคะ FC ทุกคนครับสวัส
พาพี่เจตี้